สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ละครับ <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาสอนในเรื่องของการลงพวก Remake แล้วก็ ReShade นะครับผม พวก QV Remake ReShade นะเนาะขั้นแรกนะครับก็ไปที่ลิงก์ที่ผมส่งไปให้ใต้ คลิปนะครับผมแล้วก็โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะให้ไปที่ Edit Mode ครับของให้เปิด OpenIV มาก่อนนะครับ ไปที่ Edit Mode ครับผม แล้วก็ ไปที่ mod ที่เราโหลดไว้นะครับผมให้เราแตกไฟล์อะไรมานั้นให้เรียบร้อย นะครับ เข้าไปที่ GTA V Remake ครับ กดเข้าไปเลย เนาะ เข้ามาที่ Option ครับ อ๋อไม่ใช่ เข้ามาทีนี้ ในตัวของ OpenIV นะฮะให้มาที่ Enhance Negative Shader ครับ แล้วเราก็เอา GTA V Remake Installer ครับ เข้าไป ก็จะขึ้นหน้านี้ให้กด install เลยครับ กด mod folder ครับผม กด install ครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บนึงเนาะ เอาทำไมนานแท้แป๊บนึง โอเคครับผม ตอนนี้ก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ให้มาหน้าของ GTA นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Option นะ อันนี้คือ motion blur นะครับผม motion blur เนี่ยสำหรับคนที่ปรับภาพสูงและเวลาหันซ้ายหันขวาทีนะครับผมก็จะเบลอเนาะมันจะเป็นเบลอข้างหลังนะครับผมใครอยากได้ก็เอาลงมาได้เลยเนาะแต่ว่าผมต้องการให้มันเบลอนั่นเองนะครับผม ทีนี้กลับไปที่อันนี้ครับ QV ของเราเนาะ ให้เราไปที่คำว่า option นะครับผม แล้วก็มาที่ ENB นะครับ อันนี้ก็ใครคอมแรงนะครับผม แต่ว่าผมจะเอาแค่ very high เนาะ แล้วก็ลงไปครับ แล้วก็รอมาโหลดสักครู่เนาะ โอเคครับผมก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว